สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจโจนะเรื่องนี้เราอยู่กับเกม StarSeed AsniaTrigger นะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแจกโค้ดรวมไปถึงวิธีการเติมโค้ดของเกมนี้ด้วยนะครับรวมไปถึงกิจกรรมสุดพิเศษที่เขาแจกตั๋วกาชาผ่านทางโปรแกรมจำลอง Emulator LDplayer นะซึ่งเดี๋ยวเราไปเอาโค้ดจาก LDplayer กันก่อนนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะมาเอาโค้ดของ LDplayer กันก่อนนะครับเริ่มต้นเนี่ยให้เพื่อนๆหาเกม StarSeed กันก่อนนะเพียงแค่พิมพ์คำว่า StarSeed เพื่อนๆก็จะเจอไอคอนเกมนะครับคลิกเข้าไปครับเสร็จแล้วเนี่ยจะมีโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆซึ่งตรงเนี้ยผมกดรับไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพียงแค่เพื่อนๆเข้ามาแล้วก็กดคัดลอกตรงนี้นะโค้ดมันจะมีจำนวนจำกัดนะครับตรงนี้ผมใช้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็มาเอาโค้ดตรงนี้ตรงนี้จะได้ตั๋วกาชาสามใบนะครับหลังจากที่เพื่อนๆได้โค้ดมาแล้วนะครับเพื่อนๆก็เข้ามาที่มุมขวาบนตรงนี้นะครับผมที่เป็นขีดสามขีดนะครับคลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บกดตรงที่ตั้งค่าแสดงผลที่เป็นรูปฟันเฟืองนะเสร็จแล้วเลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับจะมีคำว่าการใช้คูปองนะครับผมเพื่อนๆคลิกเข้าไปครับเสร็จแล้วเพื่อนๆก็กรอกโค้ดที่เพื่อนๆได้เมื่อสักครู่นี้นะครับผม นอกจากนี้ผมยังจะแจกโค้ดเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับผมโค้ดแรกคือ get five star seed girl นะครับมี S ด้วยนะโค้ดที่สองคือ star seed free gift และโค้ดที่สามก็คือ ซี อาร์ X Freya นะครับพอเพื่อนๆเข้าไปรับของในจดหมายเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้ของตามภาพตอนนี้เลยนะครับโอเคครับเพื่อนๆและนี่ก็คือวิธีการเติมโค้ดของเกม StarSeed AsniaTrigger นะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็รบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กับโจดันโจด้วยนะส่วนเรื่องคลิปแนะนำสำหรับเกมนี้เดี๋ยวผมจะทยอยทำให้จากประสบการณ์การเล่นที่ไปลองเล่นเซิร์ฟ global นะครับผมอย่าลืมติดตามเกมใหม่ของช่องผมด้วยคลิปวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ